สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาทำบุญงานศพนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ งานศพจัดที่บ้านหนองหวาย อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆมาร่วมทำบุญกันนะคะ ขออนุญาตเจ้าภาพด้วยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม สารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโภเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติทังยาตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสภุคารา ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย อัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญา เขตังโลกัสสา นิ
บาหุงสหัส
สมาภิเนมิตาสาวุทันตังกติเมขรังโอทิตาโครัสเส
นามา
รังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโททันเตสสาภวตุเต
ยามัง
คารานิมาราติเลกมภิโยสิตาสาภราเทโครัมปนา กมากมทาตยาคังคันเทสุทันตวิธินา
ตวา
มุนินโททันเตสสะภวตุเตชยมังคารานินาราคิริ
ตวา
ลังอธิอันตโพตังทาวาปิจากมสเนวสุธา
สุนัน
ตังเมตังปุเสกวิธินาทิตวามุนินโททันเตสสะ เตชยมังคารานิโอเคตคากมติหาตสุธารุทันตัง
วัน
สิโยชนะปะทังหุริมารวันทังเอเทปิสังฆตมโน
ตวา
มุนินโททันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิกาตวนกาตหุดารัง
อิวะคา
พินิยาจินจายโททวจนังชยกายมาเจสันเทนะโสมวิธินา
ตวา
มุนินโททันเตสสะภวตุทยมติสัจจกวาทะเกโทวาทา
ธรรมานัง
อธิอันตโพทังปัญญามาทิยปัจจติโตชิตวามุนินโท เตสสะภวตุเตชยมังคารานินันโทปนัน
ต
ตะคังวิโพธังมหิทิงโพเตนะเตระพุทธเคนธรรมา
ปยัน
โตอินโทปเทสวิธินาทิตวามุนินโททันเต
ตัง
ภวตุเตชยมังคารานิโทคาหะเทติบุชเคนะสุทัต ธังพรหมังวิสุคาเท นาทิตวามุนินโททันเตสสะภวตุเต
ยามัง
คารานิตาทคาทายโยวาจโน
เอนาทิเน
สารเทมดันเตหิตวัน เนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมคังสุขัง
อธิกมาย
นะโนสปัญโย
มหากรุณ
นิโกนาโทหิตายสะภะปะนินามุเรตุปะระมิ
สัพ
พะบาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัต
เต
นะโหตุเตชยมังคลังชยันตุโพธิยา เตสกยานังนันเทวาทโนเอวังตวังวิชโย
ว
วิชยาสุชยมังคะเรหบาราทิตาบัลลังเต
เส
ปะหะริเสเกสะ
เฉพาะวิธีทางศาสนา
เวนะทา เทภวันตุเทภวนุสาเนะทาโสเทภวันตุเต
วิธีทางศาสนาเออ
สัพพมังคะปะสังฆา โล เทภวันตุเต
ครับก่อนที่เราจะได้ถวายเครื่องไทยธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับ ก่อนที่จะนำขึ้นถวายกับพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์เนาะครับ สาธุสาธุ ต่อไปยังเครื่องควรต้านเจ้าตั้งหลายนานาหลายหลากหลายยิ่งพร้อมทุกสิ่งดามา อันบุราสถามุขาตั้งหลายได้จัดแต่งห่างดังดาเพื่อจากน้อง